เที่ยวเมืองโบราณ ชมวิวฟูจิท่ามกลางดอกซากุระบาน แถมยังได้ช้อปปิ้งกลางกรุงโตเกียว ทั้งหมดนี้ราคาแค่ สามหมื่น นิด ๆ เท่านั้น มาเริ่มกันที่พระใหญ่ไดบุสึพระพุทธรูปสูง สิบเอ็ด เมตร หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน สัญลักษณ์อันโดดเด่นของเมืองคามากุระ จากนั้นเดินทางสู่เกาะเอโนชิมะ เกาะเล็กๆ กลางทะเลสุดชิล แวะไหว้พระขอพรที่ศาลเจ้าเอโนชิมะ และช้อปปิ้งของกินของฝากแบบ local ที่ถนนเบนไซเทนนากามิเสะแล้วไปต่อกันที่หมู่บ้านโอชิโนะฮักไข่ หมู่บ้านที่น้ำใสจนเห็นตัวปลา แถมยังได้ชมวิวซากุระและวิวฟูจิอีกด้วย เดินทางสู่โตเกียวแวะชมซากุระที่ศาลเจ้ายาสุคุนิ ศาลเจ้าที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น แวะเช็คอินถ่ายรูปคู่กับกันดั้มยักษ์ขนาดเท่าตัวจริง ที่ห้างไดเวอร์ซิตี้โตเกียวพลาซ่า ปิดท้ายด้วยชมแมวยักษ์สามมิติและช้อปปิ้งที่ชินจูกุ แถมยังได้กินขาปูยักษ์แบบบุฟเฟ่ต์และแช่ออนเซ็นอีกด้วยนะ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในโปรแกรม XJ สามสามเจ็ด ENOSHIMA TOKYO KAMAKURA ฟูจิ ห้า วัน สาม คืน ราคาเริ่มต้นเพียง สามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น ทักเข้ามาสอบถามได้เลย เที่ยวญี่ปุ่นต้องไปกับ TTN Tour เท่านั้น